สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ นี่ก็อยู่ผมเองนะครับ อ่า Mystery Bakon วันนี้ผมก็จะมาเล่น Blox Fruits อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาฟาร์มเวล สี่ร้อยสิบเก้า ถึง สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ วันนี้ก็ขี้เกียจฟาร์มนิดหน่อยแล้วก็ไปฟาร์มหลังไมค์มา เมื่อวานมั้ง เมื่อวานก็อัดคลิป อัดคลิปหลัง หลังอัดคลิปอะไรนะ อ่า ฟาร์ม สอนฟาร์มอีเวนต์นะครับ ก็ตอนนี้ผมได้ครบหมดแล้วนะ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาฟาร์มให้ดูของในตัวอีเวนต์ไอ้นี่แล้วกันนะฮะ อ่า อีเวนต์ Wonder Woman นะฮะ เพราะว่ามันฟาร์มยากและใช้เวลานานนะฮะ วันนี้ผมจะจะฟาร์มต่อยาวๆ คูณสองก็ยังอยู่เหมือนเดิม เพราะว่าผมฟาร์มไม่เสร็จ เมื่อวานฟาร์มแล้วแท็บเล็ตแบตหมดก่อน ฟาร์มต่อยาวๆฮะ
อันนี้มือถ้ามือเปียกก็จับได้นะคะ
ชึบเสร็จแล้ว
นอนดีๆเร็วๆเรด้าห่วงมากกว่าชีวิตได้ยังไงเนะฮะ ก็เมื่อกี้เห็นกระตุกเยอะเลย จะรู้ได้ยังไงว่าไม่กระตุก
อืม แฟลชสเต็ปไม่ได้ แล้วก็โยรุขึ้นไป
ยังไงแล้วก็ไม่รู้จักนอนเรด้า
ฮาคิครึ่งแขนอยู่นะฮะ ที่ผมตั้งไว้ให้มันเป็นฮาคิครึ่งแขนอยู่ เป็นฮาคิระดับ stage ศูนย์นะฮะ เพราะว่ามันเท่ดี
เขาเลิกเล่นแล้ว
นะ นะฮะ นะฮะ คอมมานโดนะฮะ อีก
ตื่นแล้วก็ลุกมากินข้าวแล้ว
ยี่สิบเก้าเวล
ไม่นอนก็มากินข้าวให้หมด
Impact คือ
กินยังไม่หมดก็เลยยังไม่ได้เล่นไง
ฟันชึบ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  ฟันต่อยาวๆนะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมฟาร์มเสร็จเดี๋ยวผมจะพาไปซื้อหมัดเงือกนะฮะ วี หนึ่ง นี่ฮะ ฟาร์มต่อยาวๆ ฟันยาวๆเลย ฟึบฟันต่อยาวๆ ฟันสนุกๆไปนะฮะ ก็ดูเพลินๆได้ ถ้าอยากให้ปรับปรุงแก้ไขตรงไหนก็บอกได้นะฮะ โอ้ คืนดาบโยรุ สี่ร้อยยี่สิบห้าผมก็จะได้นี่แล้วนะฮะ ไปฟาร์มบอส ไม่รู้ว่าบอส ที่ผมพูดถึงนั้นจะอยู่ไหม โอ้ อยู่ มีโอกาสได้อาวุธของมันด้วยนะฮะ คือ Trident นะครับ ถามว่าอาวุธมันโหดไหมก็ จี จี อยู่นะ คล้ายๆอาวุธอะไรสักอย่างจำไม่ได้ อันนี้ Fishman Commando ใช้สามดาบนะฮะ สามดาบนี่มันกากสุดๆเลยนะ ตีเบามากแต่ skill ก็เท่ใช้ได้เลยนะ ของโซโลตอนที่แบบ ยังไม่ได้ซังไดวาโดและซูซุยนะฮะ
เร็วรีบกิน
Fishman Commando นะฮะ ทำเป็นไรไม่รู้ชอบรับ quest ผิดตลอดเลย ส่วนตัวผมแล้วนะฮะ บางคนบอกว่าให้ผมนั้นกดผลนี้ถาวรเลย ส่วนตัวผมแล้วจะไม่กดนะครับ เพราะว่าผมจะไม่เปลี่ยนผลแล้วนะฮะ เพราะว่า ถ้าเกิดเปลี่ยนมันก็ฟาร์มยากอีกอย่างหนึ่ง พระตื่นนี่ก็โกงมากเลยนะ ใน patch เนี้ย พระตื่นโกงจะจัดเลย หวังว่าจะไม่โดน nerf นะฮะ แถมเดินบนน้ำได้ด้วยนะ ที่ผมเคยที่ผมฟังมา ฟันต่อยาวๆนะฮะ
ขอโทษค่ะพี่แก ดีนะที่น้องแกเนี่ยยกมือไหว้ ครั้งนี้ ฉันจะยกโทษให้แก ขอบคุณน้าสามากเลยนะคะ แม่กบอะเคยสอนไว้ว่า คนทำดีคิดดีก็จะมีความสุข ส่วนคนที่คิดชั่วทำชั่ว ก็จะร้อนรนเป็นทุกข์ แล้วตอนนี้ น้าสายกับพี่นิด มีความสุขหรือว่าเป็นทุกข์อะคะ ฉันจะสุข
เนี่ยฮะสี่ร้อยยี่สิบเจ็ดละเวล มาเดี๋ยวผมจะไปฟาร์ม Fishman Lord แล้วนะฮะ Lord Fishman
เคี้ยวเคี้ยวรีบกินรีบกินรีบกิน
ฟาร์มยาวๆเลย Storm หมัดน่าจะฟาร์มมันไม่เข้านะ โอเค Fishman Lord นะครับ ไปไปตีกัน ชึบ อันนี้เลย ฟบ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 ป้าบ โอ้ ฆ่าง่ายกว่าที่คิดแฮะ ได้ค่าหัวมาตั้งหนึ่งหมื่น ชึบ
กินตั้งนานมันไม่ใช่ว่ารีบกินตั้งนานนะ
สี่ร้อยสามสิบเอ็ดแล้วนะฮะ
ไหนสักทีไม่เคี้ยว
โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่โค้ดก่อนนะฮะ
เร็วๆเนี่ย อีกสักสองสามคำก็ยังดีอะ อ่ะเร็ว
อืม บิ๊กนิว อืม ไปไปฟาร์ม
เจ๊
ฟันยาวๆนะครับ บอสโซโล่ง่ายใช้ได้เลยนะ ถ้ามีผลพาเนี่ย ฟับฟุบฟุบฟุบ เปี้ยง one shot ไม่ไม่ one shot เมื่อกี้มัน damage แรงมาก ฟันพวกนี้แบบ easy มากๆเลยนะ เดี๋ยวผมฟาร์มเซิร์ฟนี้เสร็จผมจะย้ายเซิร์ฟแล้วหาเซิร์ฟที่มันมีบอส บอส บอสไอ้เนี่ยฮะ Fishman Lord นะครับ เป็นการฟาร์ม trident ด้วยอีกทีหนึ่ง ไหนผมขอลองดูหน่อย เลือดเต็ม ชุ่ม เลือดครึ่ง ทั่ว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 
มันนิ่มเปล่ามันต้องน้ำร้อนพี่
อืม
เคี้ยวเคี้ยว
สี่สามสี่แล้วนะฮะ หนึ่งพันแล้ว stat ผม โอเค เดี๋ยวผมทำการย้ายเซิร์ฟแล้วนะฮะ โอเค ตอนนี้ผมเข้าเซิร์ฟมาใหม่แล้วนะ ก็หวังว่าบอสจะเกิดนะ นะฮะ เพิ่งเข้าเลย อืม ค่าหัวผมเท่าไหร่แล้วเอ่ย สองแสนเจ็ดหมื่นหกพัน เปิดฮาคิ Fishman Lord เดี๋ยวไปดูกันนะ ว่ามันเกิดยัง โอ้ ไม่เกิด อ่ะ งั้นเดี๋ยวระหว่างนี้ผมบอกวิธี บอกวิธีซื้อหมัดมนุษย์เงือก วี หนึ่ง นะฮะ ก็ก่อนอื่นนะครับ อ่า เข้ามาในนี้นะฮะ แล้วมาทางขวาของ ปราสาทที่ อ่า บอสอยู่นะครับ มาทางขวา นะฮะ แล้วพอเสร็จเนี่ยฮะ เราจะเห็น ประตูเนี่ยนะฮะ แต่มันไม่ใช่ตรงสีม่วงนี้นะฮะ เพราะเนี่ยเราเข้าไปไม่ได้ ให้เรามาทางข้างๆนี้นะฮะ นี่ เห็นไหม เนี่ย ดู ตรงเนี้ยเข้ามาเลยนะฮะ นี่ แล้วก็จินเบจะอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วเราก็คุย มันจะใช้เงิน เจ็ดแสนห้าหมื่น ซึ่งผมยังไม่ซื้อนะครับ เพราะผมจะทำหมัด อิเล็กโต วี สอง ส่วนตัวชอบมาก อิเล็กโต วี สอง เนี่ย โอ พี สุดๆเลย โอเค เดี๋ยวไปดูบอสก่อนว่าบอสเกิดยัง โอเค เดี๋ยวผมทำการย้ายเซิร์ฟไปก่อนนะฮะ เพื่อที่จะได้หาบอส โอเค ตอนนี้เรามาเซิร์ฟต่อไปแล้วนะ ก็ บอสเกิดด้วยนะฮะ เกิดต่อหน้าเลยตะกี้ ว่าจะออกแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการตีบอสกันเลยนะ ตีสบายมากบอสตัวนี้แบบ เดี๋ยวหลบก่อน เดี๋ยวเรามันเอาหอกแทงก่อน โอเค นี่แล้วเราก็ตีมันไปเรื่อยๆ เสร็จแล้ว โอ้ drop ด้วย Trident โอ้ my gosh ไหน เราลองไป ตีหน่อยดิ Trident เนี่ย โอเค เดี๋ยวระหว่างนี้ผมจะทำการ ลองเอาไปฟาร์มดูแล้วกัน Trident เนี่ยฮะ ตีสองตัว drop เลย นี่นะฮะ เดี๋ยวเราลอง ใช้ Trident ฟาร์มดูนะฮะ โอ้ ได้ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ Easy จริงๆ งั้นเดี๋ยวเราลองใช้ Trident ตีดู มาลองมาดูกันเลย ชุบ ชุบ
ตรงตรง
อืม ฟาร์ม mastery mastery ขึ้นรัวๆเลยนะฮะ ห้าสิบ mastery น่าจะขึ้นง่ายมาก ส่วน แอร์ ร้อยยี่สิบห้า mastery นี่ก็ง่ายเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะใช้ Trident นี่ฟาร์มดูแล้วกันนะ ไม่น่าเชื่อว่าจะได้ ตอนแรกไม่คิดว่าจะได้ด้วย ผมตั้งใจจะแค่แบบว่า ฟาร์มบอส ฟาร์มบอสแค่นั้นนั่นแหละ แล้วก็ให้เวล สี่ร้อยห้าสิบ นะฮะ โอ้ คือแบบไม่คิดเลย เออ ฟาร์มง่ายใช้ได้อยู่นะ เพราะผมใช้ผลพาด้วย <laughs> โอ้ซอสปอน ผมไม่สนใจหรอก ไหน skill หนึ่ง ปาหอก ชัว เฮ้ยเฮ้ย damage แรงใช้ได้
วันนี้เหรอ
ไหน ปาหอก แทงแทง เฮ้ยโกงโกงโกง skill โกง สี่ร้อยสามสิบเก้าแล้วนะฮะ สี่ร้อยสี่สิบ อีกสิบเวลนะครับ เดี๋ยวผมทำการย้ายเซิร์ฟเพื่อ solo boss เหมือนเดิมนะ โอเค โอเคก็มาเซิร์ฟนี้นะครับ บอสเกิด ก็เดี๋ยวผมจะทำการตีบอสเลยนะ ไม่รีรอใดๆทั้งสิ้น Fishman Lord นะครับ นี่ โอ้ ไม่ใช่ นี่ Fishman Warrior กด Fishman Lord โอเค ไป ไปฟาร์ม Fishman Lord กัน นี่หอกที่ เป็นแบบเลคุยม ไปปาบอส ปึ๊บ ฟัน ฟัน ฟันชิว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  มาเลย แปลงร่างเราแล้วเอ้ย เฮ้ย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  มานี่ นี่ ฟันต่อไป ฟันต่อไป ชืบเสร็จแล้ว สี่ร้อยสี่สิบสามเวลแล้วนะ ก็ถือว่าไวใช้ได้เลย โอเค เดี๋ยวผมขอจบ อี พี นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยว อี พี หน้าผมจะฟาร์มให้สักเวลห้าร้อยเลยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ